เอาน้องหมีเอาหมีมาหมีน้ำมันของเขาเจอ
หมีน้ำมันของเขา
อย่าดึงหมีหมีกู
นี่มันหมีเขาเหอะ เอ้าเธอไม่บอกกันก่อน
มันยังอยู่หน้าโหลดอยู่เลยตกใจอีทเอาเอาเอ้ยอะไรเลยนะ
อิจิบังอู้ เอาตัวนี้เลย
ตัวไหนวิเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ
อ่า น้องนาค
น้องนาค วิน่ารักโอ้โหมีแต่ตัวละครน่ารักน่ารักนั่นเลย กระตรงกระต่ายอุ้ยนาคอุ้ยนาคเอาสีสวยสวย น้องหมา
โอ้ทำไมเขาไม่ได้นาคสีนั้นมั่ง
น้องหมาก็น่ารัก เขาอยากได้ อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย หมาแหละ
คอกี้ หมาพันธุ์คอกี้
<laughs> เอาเลยละกัน ไหนอธิบายซิเกมนี้คือเกมอะไร น้องนาค
คุณกรณ์ต้องเป็นคนอธิบายแล้วแหละ
น้องนาคมึงอธิบาย
<chuckles> น้องนาคจะเป็นไอ้เจ้าโหด
สิว่า ถื อไม้กระบอก
<chuckles>
<laughs> ถือไม้
มีฟาด
ว่ามันฟาดอ๋อมันฟาด
น็อกเลยอ่ะ
อ๋อน็อกเลยดิ
เดี๋ยว
โอ้ยอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่า
ฟาดอีกทีหนึ่งฟาดอีกทีหนึ่ง
เฮ้ย
มาให้ฟาดเดี๋ยวนี้
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ให้ธนูหรอก
เธอ อ๋อ
<chuckles> ปกป้องธนู
เธอ มึงโหดจังวะ
เอ้ยไปไหนอะ
โอ้ยโคตรโหดเลย
<chuckles>
จะโหด
เป็นนาคโหดเอ้าคุณกรณ์ไปไหนอะ
เอ้ากูตายเหรอ
อ้าว อ้าว คุณกรณ์โดดลงไปไหน โถเอ้ย
โคตรโหดเลยแล้วเนี่ย
เฮ้ยลองเล่นคันธนูบ้าง
เฮ้ยเอ้า งานหยาบกูแล้วไงไม่ได้อาวุธเลย
เอา
ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยเนอะ
ถือผิดด้านอ่ะอ้อได้แหละ
เฮ้ยเอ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 ้ยอันนี้ขอ อ๋อกูโดนยิง
<laughs>
อย่ายิง
โอ๊ย น็อก
ตาย
ไม่นะ
เธอ
ไม่ตายหรอก
กระโดดแทง
โอ้ย
ไม่มันนัวมากอ่ะ
เอาสิ
เอ้ยดูด
เอาเหรอเอื้อ ดูดอะดูดอะ
มานี่ มานี่มานี่
อะไร
มานี่ไปด้วยกัน
อะไร อะไร
อย่า ชักจะติด
ไม่ให้ไปหรอก
อ๋อ
มาเลยมาเลยมาเลย
กูโดนดึงไม่ได้ ไปเลยดึงไปดิดึงเขาดิดึงไปเลยดึงไป
ดึงดึง
ดึงไปดิแน่จริงดึงไปดิดึงไปเลย ดึงไปดิ เอาดึงไปดิ
ต่อย ต่อยต่อย
ดึงไปดึงไปก่อน
ไม่ดึง <laughs> ช่วยด้วยหนูโดนดึงหนูโดนดึงไม่จะล่วงแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้
มันต่อยไม่โดนเลยไงวะ
โอ้ยทำไมเขาล้มอ่ะอ้าวเขาสลบเอ้ยเอ้ยอะไรกลิ่นเหม็นเอ้ยใครตด
ต่ อยได้แล้ว อ้าว ก็ให้มันตดอะไรแล้ว
เออ
ตายมึงตาย
เอ้ยเดี๋ยวใครมันตดแถวนี้อ้าว
โดนแก๊สพิษตาย
โห อะไรอ่ะ
นี่เธอเรามายิงปืนกันดีกว่าไหม
ไม่แฟร์เลย ไม่ยิงหรอกเขาจะดูดคุณก่อนขึ้นมา
ใช่เดี๋ยว ดูนะดูนะดู ดูดูนะดูนะดูนะดูโดดดูดิโดด อย่า
เอาเหรอ
เอ้ยหันไปยิง เอ้ย มันหยุด
ไม่โดนนะ
กูยิงไม่โดนเนี่ยโอ๊ยอะไรเฮ้ย
เฮ้ยดูติดแล้วดูติดแล้วดูติดแล้วเอ้ยมันนี่
อย่า ตก
โอ้ยโดนแกทิพแกทิพแกทิพเร็วเร็ว
เอากูขึ้น เอาแล้วจะไปเขินรอด แล้วทำไมกูตาย
เขาแหงนหน้าขึ้นไงไม่ให้โดนแดดแกทิพอะไรอย่างเงี้ย
แหงนหน้าไม่ให้โดนแดด
เอ้ย
เอ้ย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 อยากได้ไส้กรอก
ไม่ให้ไม่ให้
ไส้กรอก ไส้กรอก
เอาดึงธนูเขาทำไมเนี่ย
ไส้กรอก อยาก
หมาอยากกินไส้กรอกอ่ะ
เอาไส้กรอกปล่อย
น้องนั่งไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ดัก เอานั่งพี่เจ้าไส้กรอก
ไม่ให้
กูหยิบไส้กรอก
เอา หยิบอ้า
มา
น้องนาคสลับแล้ว
<laughs> ตาย มาลุกขึ้นมา
โอ้ยเจอข้านาคเหรอนาค ไม่ทำโหดจังเลยอ่ะ เอาดิเอาดิเอาดิ
<laughs> ตาย
ตายโอ้
โอ้โห
ไอ้พวก
มันเล่นของใหญ่มันเล่นของใหญ่ของใหญ่ว่ะเอาว่ะเอาว่ะอุ้ยหนักหนัก
โอ้ยโอ้โห
หนักนะ
หนักมากหนักมาก
หนักนะ หนักหนักหนักมากหนักหนักหนัก หนัก
หนักหนักหนัก
เอาเอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้โหโอ้
เอาดิ เอาดิครับ
ทำไมเขาเลือกของเล่นไม่โอเคเลย
ของ ไม่ใช่
เอา
ใช้อาวุธคำว่า
มั่ง เอามั่ง
หัวขาดเสือกูจะชนะ
ย
อย่าอย่า
กไปปา
ยก
ยกไปปา
อย่ายกตกไปเลย โดนทิพ
ไม่โดนทีบอ่ะ
ยืนเลย
เย้ ชัยชนะเป็นของหนู น้องน่าเก่งป่ะ
เอาน้องหมีเอาหมีมาหมีนั่นเป็นของเขาเจอ
หมีน้ำมันของเขา
อย่าดึงหมีหมีกู
นี่มันหมีเขาเหอะ
หมีเธอเหรอ
หมีเขา ไป
ไม่หมีเขา AI มาช่วยกูหน่อยหมี
หมีเขาไม่ นี่มันหมีเขา
หมี หมีเขาปล่อย่
ไม เขาหมี
กูก็แตก พี่แรด พี่แรดพี่แรดน้องติด แรด
เฮ้ยเยลลี่เขาหายไปไหน
กดปุ่มเย
ไม่
้
เยลลี่ไม่
อย่า อย่า ใครก็ได้ไปกดปุ่มที
ไม่นี่ต้องเป็นเยลลี่ของเขาเท่านั้นเขาจะไม่ให้ใครแย่งไป ขาด
มันกดปุ่มไม่ได้
นี่มันเยลลี่เขาเออนั่นแหละแหละดันไปเออเอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันกดปุ่มไม่ได้วะ เออมันติดเอามาที่
ไปแล้วไปแล้ว
เอามา เอามา
ไปแล้วของเขา
เอามา ไปแล้ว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 
มันกา
โอ้โอ้มันมาพร้อมปืนว่ะ มันมาพร้อมปืนอย่า
มาดิมาดิมาดิ
อย่า
แข็งไปแข็งไปแล้วแข็งไปแล้ว แข็งแข็งไปซะ
อย่า
แข็งไปซะเขาจะไม่ยอมให้
เนี่ย
พี่หมีของเขา
เข้ามาด้วยกัน เข้ามาด้วยกัน เข้ามาด้วยกันเพื่อมาเปิดสวิตช์อะไรตอนนี้เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วพี่หมี
เฮ้ยยังไม่ได้พี่หมีเลยเขาจะแพ้แล้วเฮ้ยขอพี่หมีขอพี่หมีจริงๆขอพี่หมี
อย่า ขอไปเขาก็แพ้เขาก็แพ้ดี
ไม่แพ้
ไม่แพ้อะไรพี่หมีมันได้20 แต้มแน่
ไม่ คุณกรณ์ไม่มีทางแพ้หรอกคุณกรณ์ก็ไปเก็บมันคุณกรณ์ก็ทันอ่ะ โอ้ยพี่หมีเขาอ่ะพี่หมีเขาอ่ะ
ไม่ทัน เนี่ยเขาจะแพ้แล้ว
พี่หมีของเขา
อย่าปล่อย
แล้วทำไมคุณกรณ์ถึงลากไปได้อ่ะเฮ้ยไม่
โอ้เอาเอ้ย
เขา
เป็นนาละวะ เย
อะไรอะเขาอุตส่าห์ขอเอาพี่หมีมาตั้งแต่ต้นเกมอะเอาพี่หมีมาตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ
้
อะไรอ่ะนิสัยไม่ดี
โอ้ยโอ้ยมันใส่นัวโคตรนัวเลย
สลบแล้วอ่ะ
โอ้ย
อยู่ไหนนะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมแปรงฟันแล้วก็ห่มผ้าก่อนนอนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝันดีนะครับ ไหนบอกบ๊ายบายหน่อยเร็ว
ดีค่ะบ๊ายบาย